ขนาดดูแบบสามมิติแล้วนะ ตึกยังโผล่มาหน่อยเดียวจริงไหมครับเมื่อดูแบบปึ้งเนี่ยนะฮะเห็นทั้งโลกเลยนะครับทุกคนมันแบนเหมือนกันหมดเลยจริงไหมครับ ความดีงามไม่ต่างกันมากเลย นะ แล้วความดีงามเนี่ยอยู่ที่ใจอีกต่างหาก ไม่ใช่อยู่ที่ทรัพย์สินที่เตรียมมาให้อย่างนี้ก็ไม่แฟร์สักคนหนึ่งมีเงินเยอะตอนเกิดอีกคนหนึ่งมีเงินน้อยตอนเกิด คนนี้ทำดีมากกว่าหรือเมื่อเขาให้เงินบริจาคเยอะกว่าคนนี้เพราะเขาเกิดมาเขามีต้นทุนสูงกว่าใช่ไหมครับพระเจ้าจึงไม่ได้เอาสองคนมาวัดกันแบบนี้ พระเจ้าจึงวัดก่อนเชื่อหลังเชื่อ before and after พระเจ้าวัดว่าก่อนเชื่อพระเจ้าท่านเป็นยังไงแล้วเชื่อเชื่อไปท่านเป็นยังไงต่อ วันนี้ท่านเปลี่ยนแปลงเยอะไหมใช่ไหมครับพระเจ้าวัดที่ภาษาคริสต์วัดที่ค่าเดลต้าค่าส่วนต่าง พระเจ้าวัดที่ส่วนต่าง ก่อนเชื่อหลังเชื่อว่าท่านเปลี่ยนได้แค่ไหนเห็นไหมครับ แต่ละคนจะมีชุดเขาเรียกชุดแพ็กเกจการทดลอง เป็นเอาถ้าท่านเจอการทดลองไหน ท่านก็มีแนวโน้มจะเจอเรื่องนี้ตลอดชีวิตของท่าน เราจึงไม่ไปว่าบางคน แย่กว่าเราหรือดีกว่าเราจริงไหมครับเพราะเขาจะเจอการทดลองคนละเรื่องกัน เกิดผมไม่มีปัญหาสมมติผมไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องการเงิน ผมไม่สามารถจะไปตำหนิคนว่าทำไมคุณมาหาการเงินจริงๆเอาอย่างผมสิผมยังไม่มีเลย เกิดเขาตอบกลับว่าแต่พี่มีปัญหาอื่นนี่ <laughs> คือแต่ละคนมีปัญหาแตกต่างกันไปจริงไหมครับดังนั้นเราจึงต้องแบกกางเขนของตัวเองแล้วก็ตามพระเยซูไป แปลว่าอะไรครับแปลว่าจัดการกับปัญหาตัวเองแล้วก็ตามพระเยซูไปเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะพันธุกรรมแต่ละคนก็แตกต่างกันมานะพระเยซูต้องการเราไม่ว่าเราทำอะไรไปในอดีตก็ตาม ดังนั้นเราจึงไม่สามารถบอกได้ว่าพระเยซูต้องการเรามากกว่าคนนี้ พระเยซูต้องการ แท็กมากกว่า มิ้น นะไม่ใช่พระเยซูต้องการทุกคนใช่ไหมครับ พระเยซูไม่ได้เห็นคุณค่าของของผมมากกว่าบางคน มีคนหนึ่งก็ขึ้นสวรรค์ไป นะครับก่อนขึ้นสวรรค์ก็เป็นนักเทศนา แล้วก็โมโหยายคนหนึ่งมากเลยนะครับ ก่อนเทศเนี่ย ยายคนนี้ หลับตลอดเลย พอเสร็จปุ๊บขึ้นสวรรค์มา ก็เห็นมงกุฎอันใหญ่มาก โอ้โหเป็นของผมแน่เลยเกรงใจเกรงใจ เดินไปปรากฏทูตสวรรค์ไม่ใช่ไม่ใช่โทษทีมีเจ้าของแล้วอ้าวทำไมอ่ะของคนไหนอันนู้นนะโทษทำไมอย่างนี้ใส่เล็กๆนะมัดตรงนี้ แถวตรงนะเอ๊ะอันนี้มันของใครปรากฏเป็นของยายคนนั้นเอง นักเทศนี่โวยวายทำไมอ่ะโอ้โหทำไมโวยวายนะนักเทศโวยวาย ทำไมอย่างนั้นอ๋อก็คุณก็เทศก็ดีแล้วนี่ ก็คนก็ตั้งใจสอนไปแต่ยายคนนี้เขาที่ฐานเผื่อคนตอนคุณเทศอยู่ ที่คนรับเชื่อเนี่ยพระเจ้า คุณเนี่ย คุณเนี่ยโชว์พาวมากเลยนะครับ ปรากฏว่าแม่ยมเนี่ยไม่ใช่คุณยายเนี่ย ล้อเล่นแม่ยงไม่เคยหลับหรอกนะครับ คุณยายเนี่ยอธิษฐานเผื่อเพราะนั้น จริงเหรอครับ วันนี้ฟังเทศมาหลับสบายสบาย แม่ยงก็เอาท่อนให้มันถัดกันหน่อยวันนี้ฟังเทศกลับไปหลับสบายสบายใช่ไหมไม่งั้นเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเทศแล้วก็หลับไปด้วย นะฮะเพราะนั้นพระเจ้าจึงวัดแต่ละคนตามการกระทำของเขาเห็นไหมครับ พระเจ้าไม่ได้วัดแต่ละคนโดยเทียบกับคนอื่น เพราะนั้นวันนี้ในโบสถ์เราก็เราก็เพียงแค่ลุ้นกันเต็มที่คริสตจักรจึงเป็นสถาบันติว นะครับ The All Tutor สำนักงานอยู่หลังต้นพยอมนะฮะสถาบันติวติวเข้าสวรรค์ได้ไหมครับเราไม่ได้ติวภาษาอังกฤษกับท่านเราไม่ได้ติวภาษาจีนกับท่านแต่เราติวว่าท่านจะมีพฤติกรรมอย่างไรให้สอดคล้องกับพระคัมภีร์ พระคัมภีร์เป็นเหมือนคู่มือ ในการสอบเอนทรานเข้าสวรรค์ วันนี้พี่น้องทำมาได้แค่ไหนแล้วใช่ไหมครับเราน่าจะฟิตของเรานั่นเอง นะจึงไม่ได้ขึ้นกับความดีของเราแต่ขึ้นจากความรักของพระเจ้านั่นเอง นะครับในลูกาบทที่สิบเก้าข้อเจ็ดบอกเมื่อคนทั้งหลายก็พากันบ่นว่าพระองค์จะไปพักกับคนบาปเหรอ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ดังนั้นพระเจ้าจึงปรารถนามาช่วยเรานะ ธนบัตรเก่าๆหรือทองเก่าๆก็ยังมีค่าอยู่ดีไหมครับ พี่น้องคงไม่เคยได้ยินใครไปตามหมู่บ้านแล้วมีของเก่าๆมีทองเก่าๆ เอามาขายด้วย เออมีทองเก่าที่เราไปขายกันชั่งกิโลหน่อย นะทองเก่าไม่เก่ามันก็ยังเป็นทองไหมครับ ถ้ามีคนพับแบงค์ดอลลาร์ไม่ใช่เป็นแบงค์พัน มัดมัดอยู่แล้วก็ เปื้อนโคลนพี่น้องจะเอาไหมครับ แม้มันเปื้อนแต่มันเป็นแบงค์ดอลลาร์อยู่ พี่น้องพระเจ้าทรงสร้างเรามาเป็นทองคำไหมครับพระเจ้าสร้างท่านมาเป็นทองคำ เป็นสิ่งมีค่าแม้ในโลกนี้จะมีความบาปแปดเปื้อนแต่ท่านก็ยังมีค่าอยู่ดีให้พระเจ้าทรง สกัดให้สิครับคริสตจักรจึงเป็นที่ที่แผนการพระเจ้าที่จะมาสกัดท่านให้กลายเป็นจากเพชรที่มีโคลนตมติดอยู่กลายเป็นเพชรเม็ดงามที่เจียระไนแล้วก็มีเนื้อที่มีความสดใส วันนี้ท่านเจียระไนถึงไหนแล้ว ท่านจะไม่น่าจะน่าจะปล่อยให้พระเจ้าเจียระไนท่านเองไหมครับ ขจัดเอาสิ่งไม่ดีออกไปนะครับอย่างนี้เป็นต้น มีคนหนึ่งผมมีลูกแกะซึ่งเป็นคนทำทอง นะครับแล้วก็ทำแหวนทอง ทำทองเนี่ยเขาจะมีเหมือนตอไม้นะครับแล้วก็นั่งทำตรงนี้พวกเขาบอกทุกปีเนี่ยจะมีคนมาขอซื้อดินเขาตรงนี้ สองพัน บาท นะแซะดินไป สองพัน บาทเขาก็ขายตลอดเพราะอะไรครับเพราะหวังว่าจะมีเมล็ดทองสะเก็ดทองหล่นไปบ้าง ก็มีคนมาขอซื้อดินตารางเมตรเนี่ย สองพัน บาทนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพระเจ้าทรงสร้างเราเป็นทองเห็นไหมครับ เราเหลือแต่ขอให้พระเจ้าทรงสกัดเรา แต่ละคนมีเวลาสกัดเหลือไม่ไม่น่าไม่ไม่นานแล้วนะฮะยอห์นบทที่หกข้อสามสิบเจ็ดบอกสารพัดที่พระบิดาทรงโปรดประทานแก่เราจะมาสู่เรา และผู้ที่มาหาเราเราก็จะไม่ทิ้งเขาเลยเห็นไหมครับ ถ้าท่านเป็นนักธุรกิจท่านน่าจะมาหาพระเจ้าโดยบอกว่าธุรกิจนี้เป็นของพระองค์เถิด และขอพระองค์ทรงจัดการ ขาดทุนมาข้าพระองค์ไม่เกี่ยว จริงไหมฮะ เราไม่น่าจะบอกว่าพระเจ้า นี่ธุรกิจของฉัน หนักใจมาก ไม่มีเวลาหาพระองค์หรอกขอไปจัดการก่อน นะครับถ้าท่านคิดอย่างนี้ธุรกิจนี้ก็เป็นของท่าน พระเจ้าก็ไม่เกี่ยว จริงไหมครับเพราะเราถือว่าเป็นของเราเอง อะไรที่เป็นตัวบอกว่าเป็นของเราเราจะหนักใจกับมันเกินกว่าที่เข้ามาหาพระเจ้านั่นเอง นั่นจึงเป็นตัววัดว่าท่านหนักใจกับเรื่องอะไรเห็นคุณค่าอะไรมากกว่ากัน นะครับมีช่วงหนึ่งผม บ้าธุรกิจมาก บ้าร้านคอมมาก ทำจนเจ๊งไปเลย นะฮะ มาโบสถ์เนี่ยนั่งแต่รอรับโทรศัพท์เมื่อไหร่จะมีออเดอร์วันอาทิตย์ก็ยังไม่กล้าปิดเพราะห้างไม่ให้ปิด จริงๆจะฝืนปิดก็พอจะได้แต่ว่ายังใจยังยังไม่นิ่งอยู่นะ คือนี่คือธุรกิจของผมพระองค์ต้องอวยพร แต่บอกว่าพี่ของพระเจ้าแต่ท่าทางเนี่ยไม่ใช่เลย งานพระเจ้านี่รอรอว่างรอเคลียร์เสร็จรอต้องต้องไม่มีอะไรถึงจะมางานพระเจ้าได้ พี่น้องโหมันขาลงเลยครับตอนแรกเนี่ยขาขึ้นเลยนะครับตอนแรกเนี่ยขายดีมาก นะขารีบตอนแรกขายดีมาก ผมต้องเขียนสเปคคอมพิวเตอร์เนี่ยครับพี่น้อง คือคือเหมือนใบสั่งยาคือคนมาซื้อคอมเนี่ยต้องเขียนใบสั่งยาเขียนใบสั่งคอม เขียนจนมือเมื่อยอ่ะพี่น้อง วันหนึ่งขายได้สักประมาณสิบกว่าเครื่องอ่ะ ผมต้องไปแข่งในร้านเพชรข้างๆเนี่ยเอาเงินไปฝากแบงค์ขายเยอะกันเงี้ย <laughs> นะคือไม่ใช่แข่งกันสนุกสนานกัน